งดนำอาหารเข้าร้าน
เราไปตรงนู้นดีกว่า
อันนี้คือยังไม่ได้สั่งใช่ไหม
เรามาห้องวีอย่างเดียว เราต้องมาห้อง VIP ใช่ไหม
เข้าสู่การรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ที่ร้านอาหารชื่อดังของเมืองน่าน เรามาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเชิญรับชมเลยครับ หลังจากเรารับประทานอาหารเที่ยงกันเสร็จแล้ว เราก็จะมุ่งหน้าเดินทางต่อไปที่ อำเภอบ่อเกลือนะครับ เพื่อที่จะไปเข้าที่พักในวันนี้กัน ระหว่างทางเราก็จะผ่านเส้นทาง ที่สวยงามคือถนนหมายเลข3ด้วยนะครับ เชิญชมต่อเลยครับ ครับแล้วระหว่างทางเราก็จะผ่านแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ สถานที่ถ่ายรูปอันโด่งดังของจังหวัดน่านนะครับ ก็คือ บาหลีน่านนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ เชิญชมเลยครับ
ค่าเข้าคิวนี่50 บาท เขาถ่ายรูปผ่านไอ้กระจก มันก็เลยเป็นสะท้อนเนี่ยคนนั่งถ่ายอยู่เนี่ย ใช้กระจกรองข้างล่าง แล้วมันก็จะเด้งขึ้น สองฝั่ง
เก็บตังค์คนละ50 บาท
ใช่ครับที่เขาจะ
ก็ได้เยอะนะ เชิญคุณแม่ เชิญจ้ะ เชิญครับเชิญครับเชิญ เชิญครับตอนนั้นนะครับ
ปากกุ้งเนี่ยปากกุ้ง
ครับ
เอาจริงอ่ะ
ต้องซูมอีกต้องซูมอีก
อ๋อเลือกได้เลย
จัดเลยจัดเลยมุมไหนก็ได้
เดี๋ยวผมดูให้
เอาให้เขาก็
แล้วมึงไปถ่ายเหี้ย
ถ่ายเลยถ่ายด้วยถ่ายทำเลย
รอนะ3 2 1เปลี่ยนท่าค่ะ
น่านบาหลีเหรอเขาเรียกน่านบาหลีเหรอ
นั่นบาหลี
นี้เรากำลังมุ่งหน้าอยู่ถนนหมายเลข
เอาขนมปังของตู่ดีกว่า
3 กันนะครับ รอสักครู่
เห็นแล้วเมื่อวานที่ทำน่ากินมากเลยร้านนั้นใช่ร้านเนี้ยค่ะ ใช่ไหม น่ากิน ร้านที่ร้านข้าวเป็นก่อนนี้ก็
ดอยภูคานะครับลงดอยภูคา
แล้วมันจะมีจุด
ซึ่งจะมาลงที่อำเภอปัวเหมือนกันครับ
พี่แล้วก็มันจะมีจุดที่ไอ้ดอยภูคาถ่ายรูปอยู่ใช่ไหมที่คนไปแวะจุดพัก
ใช่ครับ 71715ครับ
ถ่ายเยอะ ใช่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  เล่นหนาว
โอ้
นั่นข้างหน้าใช่ไหม
นั่นแหละครับเลข3
เลขสามแค่นั้นแหละ สักผ้าสักพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ท้ายไม่พ้น
ครับและแล้วเราก็เดินทางมาถึง แลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งระหว่างทางจะเดินทางไปบ่อเกลือนะครับ
เนี่ยจ้ะ
ก็คือ
เลข3 จ้ะ
ถนนหมายเลข3นั่นเอง
มีโดรนด้วยข้างบน
มีคนถ่ายรูป
ใช้ตากล้องไหมครับ
ปีนี้มีตำรวจมาดูแล ปีนี้มีตำรวจมาดูแลครับ
แต่ปีที่มา
มันมีไม่เยอะขนาดนี้มีมาสัก3-4
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ ไอ้ยา
และแล้วเราก็เดินทางมาถึง อำเภอบ่อเกลือ แล้วก็มาถึงจุดที่เป็น ชื่ออำเภอนะครับ ก็คือบ่อเกลือโบราณนั่นเอง ซึ่งมีมานานหลายร้อยปีเลยทีเดียวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปจ่ายยายแก้วเนาะ สอบถามสินค้าได้จ้ะ
กินได้ด้วยวะโคควาย
ไหน
เข้าทางไหนอ่ะ
ก็ทำบุญบ้างไง
เข้าทางนู้นเหรอ
ทำบุญก่อนเลย
เดี๋ยว
เข้าลงบ่อลงเกลือ
บ่อเกลือโบราณ
เนี่ย
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงต้นกำเนิดของอำเภอบ่อเกลือนะครับ บ่อเกลือโบราณ อายุมากกว่า 800 ปีเลยทีเดียวนะครับนี่ครับของต้นกำเนิดจาก
เดี๋ยวดู
ใต้ดินเกลือสินเธาว์
ห้ามขึ้นเหยียบปากบ่อ
นะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนปากบ่อ นะครับ ว่าข้างล่างเนี่ย เป็นน้ำเค็มนะฮะเป็นน้ำเค็มที่เขาขึ้นมา แล้วก็ เอาไปต้มนะครับ ให้มันระเหย
เกลือโบราณจ้า
เหลือเป็นเกลือแล้วจะ มีการสาธิตการต้มและสถานที่ต้มให้ดูนะครับ เชิญชมครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะอาคารด้านหลังนะฮะ
เอาแล้ว จะมีผู้ติดตามเพิ่มแล้วงานนี้กู
กำลังเดินไปแล้ว นะครับเนี่ย ภูมิปัญญาชาวบ้านของบรรพบุรุษนะครับ เหลือเชื่อนะครับในภาคเหนือเนี่ย
อันนี้คือเกลือที่ต้มแล้วใช่ไหมครับ
มีเกลือที่เกิดจาก สายแร่ใต้ดิน
มาจากบ่อนี้เลยนะครับ
นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเกลือนะครับ
มาจากบ่อนี้เลย
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเกลือเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าบ่อเกลือที่เขาต้มเป็นยังไงนะฮะ
คุณป้าบอก
เชิญครับ
พักให้มันใส
บ่อนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเขาจะใช้ปั๊มสูบขึ้นมาพักให้มันใสปุ๊บ
ปั้มทึกกัน
มันต้องเป็นน้ำอะไรอะคะถึงจะทำเกลือได้น้ำแบบ
วิท
น้ำใน
น้ำบ่อเนี่ย
ธรรมดา
บ่อเนี่ย
บ่อเกลือ
อ๋อ
คือเนี่ยบ่อเกลือไปแล้ว
น้ำที่อื่นตรงนี้เป็นน้ำจืดตรงนี้เป็นน้ำที่ต้อง
น้ำเค็ม
เขาก็มาใส่กระทะนะครับ
เขาวิทย์เอาอ่ะเขาไม่ได้ปั๊มนะ
มีบ่อเดียวพี่
มีสองบ่อครับในหมู่บ้านมีหนึ่ง
แล้วก็เทลงตุ่ม
ทั้งหมู่บ้านนี่ทั้งหมู่บ้านนี่มีบ่
แล้วอีกบ่ออยู่ไหน
อยู่ข้างหลังหมู่บ้าน
อน้ำ
มีสองบ่อครับ
อ๋อ
อ๋อ
ท้ายหมู่บ้านอีกไปประมาณ500 เมตร เขาก็จะเอาน้ำมาต้ม
วิธีต้มอ๋อนี่กาแฟเจอแล้วคือ
แล้ว
อเมริกาโน่ดอกเกลือ
เออ
ต้มปุ๊บเดี๋ยวมันแห้งมาก็กลายเป็น
น้ำช่อดอกมะพร้าวอากรในเก้าโน่ต้มส้ม
เอาสูตรของทางร้านเลยไหมครับพี่จะหวาน25%
จ้ะ
80 บาทครับ
พี่อันนี้คืออเมริกาโน่ดอกเกลือเหรอครับพี่
ใช่ครับ
เอาอันนี้แก้วหนึ่งครับ
ได้ครับ
นี่คือวิธีการต้มเกลือจ้ะ เอาน้ำในบ่อมาแล้วก็มาต้มแบบนี้นะจ๊ะ
แสดงว่าน้ำมันมีเกลือ
อันนี้ทอน20
น้ำเค็มจ้ะ นี่ก็ต่อสายตรงมาจากทะเลอันดามันเลยนะ
เอาสูตรของทางร้านได้ไหมครับหวาน25%
เหมือนกันค่ะ
เนี่ยครับต้มได้เป็นเกลือปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ตักขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ยุ้ง
การอ้อ
อ๋อครับ
80
ครับ80
ผมบอกพี่คนเดียวพอเนาะเดี๋ยวพี่ก็
จ่ายเลยไหม
อ่ะ
ไปอธิบายต่อ
เอาใจเขาก่อนเขาล้วงช้าเหลือเกิน
อันนี้20
อันนี้ของพี่ใช่ไหมทอน
ชิมดูได้นะครับพี่หยิบชิมใส่ปาก
ครับ ครับไม่เป็นไร
ว่าเค็มเหมือนทางนู้นมั้ง
เหมือนกันครับเหมือนกัน เดี๋ยวรอกาแฟก่อน
อธิบายแล้วอธิบายต้มเกลือไปละจบละ ถึงที่ใกล้เพื่อนละ
จบละปิด
ไหนอะเอ๊ะคือเอาน้ำใน ลำธารนั่นเหรอ
น้ำในบ่อนี่ครับเนี่ยบ่อ 800 ปีเนี่ย
อ๋อน้ำในบ่อนี้
น้ำจากข้างในอันนี้มันเป็นน้ำจืดครับ
800ปีเลยนะ
แล้วก็
เนี่ยเขาก็มาใส่กระทะต้มใช่ไหมพี่
ต้มนานแค่ไหนอะ
ใช่มาต้ม ต้มปุ๊บพอมันแห้งมามันจะกลายเป็นเกลือเขาก็ตักขึ้นมาใส่ตะกร้าให้มันสะเด็ดน้ำก่อนสะเด็ดน้ำปุ๊บเขาก็ใส่ยุ้งแล้วก็ตักใส่ขายแค่นั้นครับ
อ๋อเนี่ยเหรอที่เราซื้อมา
ใช่ ครับใช่
จ๋า
ต้มนานไหม
ก็ประมาณ4-5 ชั่วโมง
ต้มประมาณ4-5 ชั่วโมง
ครับ
และแล้วเราก็มาถึง
เกลือที่นี่สะอาดนะครับไม่ต้องฟอกครับ
ช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ แล้วพบกันใน EP ต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ